สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องสม A2M นะครับ วันนี้เราจะมาทำกระทงจาก ธรรมชาตินะครับ เทศกาลลอยกระทง เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทยลอยกระทงนี่นะครับ ต้นกล้วย เราตัดจากต้นกล้วยนะครับ ตัดแบบนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันกระทงธรรมชาติครับ นี่นะครับ ปลีกล้วยนะครับ ปลีกล้วย นี่ครับ กลีบกระทงจากปลีกล้วย อันนี้เราทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ นี่จะทำกลีบมาให้แล้ว เพราะ ไม่งั้นจะใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยนะครับ ไซส์ก็ประมาณตรงอันนี้ก็ประมาณ6 นิ้วฝ่านะ6 นิ้วฝ่า ปลีกล้วยนะปลีกล้วยเนี่ย ทางด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ เราใช้ทุกส่วนเลยนะครับ เราจะทำ ส่วน แดงเข้มสุดนะครับ แดงเข้มสุดเนี่ยจะไว้ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเพื่อให้เข้ากับ สภาพสมจริง เพราะว่าด้านในสุดเนี่ยดอกไม้เนี่ยด้านในสุดก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวแล้วก็จะ ไล่ออกมาจนเป็นสีแดงสีเข้มๆจะอยู่ด้านนอก เราจะทำไล่แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นกลีบ นี่ครับ กลีบปลีกล้วยด้านนอกนะครับ ด้านนอกสุด นี่นะครับ ที่มันเป็นช้ำๆอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราจะมาทำเข้าไปแบบนี้เลย นี่ครับ ลองครับลองกันไม่ให้นี่แตก แล้วก็ ไม่ให้กาบกล้วยแตก แล้วก็อีกอย่างเวลาเราถือเนี่ย มันจะได้ ไม่โดนยางโดนอะไรของกล้วยนะครับ อันนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ ด้านล่างนะแปะด้านล่าง นี่ครับ แล้วก็ดึงให้ตึงๆดึงตึงๆนิด นะครับ ก็จะทำอันนี้ก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ คือทำรอบๆอ่ะรอบๆเดี๋ยว เราจะทำกลีบให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยใส่ให้รอบๆแบบเนี้ย แบบนี้นะครับ นี่เอาส่วนกลีบทั้งนอกเลยนะ ก็จะทำหุ้มแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกลีบกันครับ กลีบก็จะเป็น นี่นะครับ นี่ส่วนในสุด อันนี้เราก็เก็บไว้ทานได้ครับเนี่ย ด้านในสุดอันนี้อ่อนเกินไปแล้ว เราก็แกะจากด้านนอกเข้าไป ด้านนอกก็จะทำเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำสาธิตให้ดู ตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนะ เนี่ยตัวเนี้ยจะพับอยู่ทางด้านนอกนี้แบบนี้นะครับ ชายด้านนอกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาพับกันทีละหนึ่งตัวนะ พับให้ดูเป็นตัวอย่าง ตัดหัวนี้ออกไปนิดนึงครับ นี่ครับตัดแบบนี้นะครับ ตัดผ่ากลาง ทำกันเป็น กิจกรรมในครอบครัวสนุกสนุกครับกับเทศกาลลอยกระทง ของไทย หลังจากที่เราผ่านเรื่องเครียดๆมากับสถานการณ์ โลกวันนี้เรามาทำลอยกระทงให้สบายใจกันนะครับนี่นะครับ พอตัดออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะครับดูครับ เรากลับทางนะครับกลับทางแบบนี้นะกลับทางแบบนี้แล้วก็โค้งมาแบบนี้ นี่นะครับเอาด้านในของปีเนี่ยเอามาไว้ข้างนอกแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็กดนิดเห็นไหมกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนความยาวเนี่ยความยาวอย่างเงี้ยต้องดูความเหมาะสมกับ ต้นกล้วยที่เราทำนี้นะครับจะกำหนดตายตัวไม่ได้ว่ากี่นิ้วกี่นิ้วนะครับก็วัดดูให้ความเหมาะสมถ้าต้นกล้วยนี้ใหญ่มันก็จะยาวนิดนึงก็ยังต่ำก็ประมาณก็6 นิ้ว7 นิ้วขึ้นไปนะอย่างไอ้เนี่ยความยาวเนี่ยนะ เราก็เวลาเทียบดูเราก็ดูความเหมาะสมว่าต้องใช้กี่กีบกี่กีบอย่างเงี้ยจะบอกตายตัวไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขึ้นกับอยู่ตัวนี้นะขึ้นอยู่กับตัว แว่นกล้วยเนี่ย ที่เรามาใช้ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้ ตัวนี้จะเป็นเย็บด้วยตอกหรือว่าเย็บด้วยด้ายเย็บด้วยอะไรก็แล้วแต่ครับแต่วันนี้เราทำด้วยความว่องไว เป็นการทำให้ดูนะครับก็ใช้แม็กเลยครับนี่ครับแม็กติดเข้าไป แบบนี้นะครับ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับแบบนี้ นี่กลีบด้านในนะเราจะทำ3ชั้นนะชั้นนอกอันหนึ่งแล้วก็ตรงชั้น เนี่ยเราจะติดแบบนี้เป็น1อันนะครับแล้วก็แบบนี้อันหนึ่งแล้วก็สีอ่อนๆอย่างเงี้ยทั้งในนี้อีกอันหนึ่งก็คือ3ชั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูอันนี้ชั้น2นี่นะครับชั้น2ก็ทำแบบนี้ ชั้น2ก็จะเข้ม ขึ้นมา เนี่ย ถัดจากอันนี้นะครับถัดจากอันนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูอันนี้กันนะอันนี้อันล่างสุดนะอันล่างสุดเนี่ยกลีบมันก็จะกลายเป็น กลีบฟั่มลงไปแบบนี้นะกลีบฟั่มชายลงไปอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับดอกไม้ที่มันจะเริ่มบานเต็มที่มันก็จะหุบลงไปอย่างเงี้ยเราทำเป็นกระทงลายดอกไม้นะทำด้วย ปลีกล้วยนี่นะครับ อันล่างนี้อันล่างที่ทำนี้นะครับเราไม่ต้องกลับนะอย่างอันทั้งบนเนี่ยเราต้องกลับแบบนี้ใช่ปะกลับแบบนี้เรื่องนี้แต่อันล่างเราไม่ต้องกลับเลยครับเอาแบบนี้เลยครับ เพราะมันจะเป็นกลีบฟั่มลงไปนะ ก็ซ้อนเข้ามาอย่างนี้เลย นี่ครับ แล้วก็แม็กติดเหมือนเดิม เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นพอไอ้นั่นมันจะเป็นลายฟั่มแบบนี้ไงพอฟั่มลงไปแบบนี้นะ นี่ครับก็คือ3อย่างที่ทำนะครับ อย่างตัวที่เขาขาวนี่ก็เหมือนกันขาวๆนี่เราก็ กลับทางเหมือนกันนะครับกลับทางแบบ นี่ครับ ก็เป็นด้านในที่ดอกไม้มันสีมันจะอ่อนๆให้เข้ากับสมจริงนะครับ ให้มันสมจริง ก็จัดเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันให้ดูครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย นี่ครับ กันยางเวลาถือกันยางมันเปื้อนนะครับยางเปื้อน อันนี้เป็นกลีบเพราะอันนี้มันจะไม่โชว์หรอกครับเดี๋ยวดอกไม้มันก็คุมหมด อันนี้เราทำด้านบนเฉยๆเนี่ยทำให้มันคุมตรงเนี้ยคุมขอบนี้เฉยๆนะครับ เป็นกิจกรรมสนุกๆภายในครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูก ญาติพี่น้องในหมู่เพื่อนฝูงก็มาทำกันด้วยกันได้ เมื่อติดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ จะได้แบบนี้เดี๋ยวเราจะมาติด ชายล่างกันก่อนเลยครับชายล่างนะครับนี่นะครับ ชายล่างก็จะเป็นดอกไม้ห้อยลงมานะครับ นี่ฮะเราก็เริ่มติดแบบนี้เลย ติดกลีบเข้มนะครับกลีบเข้ม ติดห่างนิดนึงติดห่างนิดนึงไม่ต้องติดชิดกันมากนะชายล่างนี่ เดี๋ยวพอตัวบนมันก็จะรับ นี่ครับ ติดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะติดให้ดูไป อีกอันหนึ่งก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป เดี๋ยวมาดูชั้นที่2ต่อ เมื่อติดเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับชั้นแรกนะครับเป็นกลีบฟั่มนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับดอกไม้เหี่ยวมันจะฟั่มลงกลีบนอกนะครับเดี๋ยวมาดูกลีบที่2อันนี้เราติดแหงนแบบนี้นะครับดูลักษณะนะครับดูครับ จากที่เราแม็กไว้เราติดตามนี้ครับตามช่องนี้นะ นี่ครับตามช่องแบบนี้นะ ปกติก็จะใช้เป็นไม้กัดนะแต่ว่าเรามาทำเพื่อความว่องไวให้ดูกันครับเนี่ยติดช่องกลางนี้ไปนะครับ ก็กีบ ติดไล่ไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อ ไม่ให้คลิปยาวเกินไป เมื่อติดในชั้นที่2เสร็จก็ได้จะแบบได้แบบนี้นะครับแล้วเราก็มาติด กลีบไหนสุดนะครับกลีบไหนสุดก็จะเป็นสีอ่อนๆเลยเหมือนกับดอกไม้แย้มมาด้านในก็จะเป็นสีอ่อนนะครับเราติดให้เข้าไปนะครับ นี่นะครับติดให้ล้นเข้ามา ต่ำฝ่าชั้นที่2นะครับติดให้เข้ามาแบบนี้ นี่นะครับเอาตัวนี้นะเอากลีบนี้ให้มันอยู่ด้านล่าง มันก็จะแอนขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับติดลักษณะแบบนี้ ครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วดูอีกทีนะครับ เมื่อติดครบแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ จะได้เป็นดอกกระทงดอกไม้ จากปลีกล้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาประดับให้ดูเลยครับ ประดับดอกไม้เราก็ใช้เป็นในนี้ดอกกล้วยนี่นะครับ นี่ครับ ดอกที่เป็นในหัวปลีกล้วยนะครับ ในปลีกล้วย หอมนะครับปลีกล้วยในดอกไม้ในปลีกล้วยเนี่ย มีคนเขาเอาไปทำเป็น ผลิตภัณฑ์ ดื่มเพื่อให้ น้ำนมคุณแม่นะครับเพื่อให้น้ำนมคุณแม่ ออกดีแบบนี้เป็นผลิตภัณฑ์มีคนก็ทำไปเอาซื้อไปทำเยอะเลย เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้นะครับ เราใส่ดอกเป็น บานไม่รู้โรย นี่ครับเสียบเข้าไปแบบดาวเรืองครับแบบนี้ครับ จะทำให้ดาวเรืองดูเด่นขึ้นนี่นะครับแล้วก็ปักเข้าไป นี่นะครับ เหมือนกันครับดอกต่อไปก็แบบเดียวกัน นี่ครับดอกไม้เรามีเยอะครับใส่เข้าไปเยอะๆสวยๆ ครับแบบนี้ นี่ครับก็จะสวยแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ดอก แบบนี้เราเตรียมมาแล้วนะ เพื่อให้เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นดูมันเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นเราใส่ไอ้นี้เลยครับใส่ดอก นี่นะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้แล้วก็เอาดอกไอ้นี้ลายชินทัศน์นะครับลายชินทัศน์สีขาวใส่เข้าไปอย่างนี้ เพื่อให้ดู สวยงามเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น พันด้วยเทปกาว นี่ครับก็จะเสียบเข้าไปอย่างนี้ ถ้าเราใส่เป็นดอกถ้าใส่เป็นดอกแบบนี้มันก็สวยอะแต่ว่าเอาให้มันเป็นธรรมชาติหน่อย นี่ครับ เสร็จแล้วก็ปักคู่กันเลย นี่ครับ จุดตัดนี้นิดนึงไม่เข้า นี่ครับก็ได้กระทง สวยงามนะครับ กระทงปลีกล้วย อนุรักษ์ประเพณีไทยลอยกระทง สวยๆทำลอยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องสม A2M ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ